กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาว แอล แอล Thailand ทุกท่านด้วยครับผม วันนี้พบกับผมโฮชินะกับรายการสาระ L โอเค รายการสาระ L นะผมเป็นรายการที่เราจะมาให้ความรู้หรือเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับเกม แอล แอล กันนะผม ก็ตอนนี้เป็น อี พี ที่ สาม แล้วเนาะ ซึ่งในตอนนี้เราก็จะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องการ cancel animation กัน การ cancel animation คืออะไร อย่างที่ทุกคนรู้กันเลยว่าการตีหรือการออกสกิลเนี่ย มันคือแอนิเมชันอย่างหนึ่งที่ผู้พัฒนาเขาใส่เอาไว้เพื่อให้มันมีความสวยงามแหละจริงๆ แล้วก็มีลักษณะเฉพาะของสกิลเนาะ ซึ่งไอ้สกิลต่างๆ หรือการโจมตีต่างๆ เนี่ย มันก็จะสามารถ cancel หรือทำการแบบตัดช่วงแอนิเมชันที่ผู้พัฒนาเขาทำเอาไว้แบบรวดเร็วได้เพื่อในการต่อคอมโบสกิลเนาะ การ cancel animation เนี่ยถือว่าสำคัญมากเลยนะ ในการ fight เพราะมันจะทำให้เราต่อคอมโบสกิลได้แบบรวดเร็วเลย อย่างตัวหนึ่งที่ cancel animation ได้แบบต้อง cancel animation เลย ก็คือตัวอย่าง Riven เองที่เขายกย่องให้เป็น The Cancel Animation Queen ด้วยความที่ว่าตัว Riven เนี่ยผู้พัฒนาเขาออกแบบมาอยากให้แบบเหมือนเราเล่นตู้ arcade เนาะแบบต่อคอมโบสกิลเหมือนแบบเราเล่น Street Fighter Tekken อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนางจะเป็นตัวหนึ่งที่ cancel animation ได้แบบสุดๆมากเลยอย่างที่ในคลิปที่ผมให้ดูผมไม่รู้ทำถูกหรือเปล่านะ ใครที่เป็นเมน Riven ก็ฝากบอกทีว่ามันใช่อย่างนี้หรือเปล่า ก็อย่างที่เห็นคือผมจะกด E เข้าไปก่อน แล้วก็ค่อย Q แล้วก็ W ตามแบบรวดเร็วเพื่อ cancel animation เนาะ ซึ่งมันไม่ได้มีแค่ Riven ตัวเดียวที่ cancel animation ได้ มันมีอีกหลายตัวเลย เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูเลยแล้วกันเนาะ มีตัวอย่าง Kennen ที่เวลากด ulti เนี่ยมันจะชูมือขึ้นฟ้าแล้วก็ทุบลงพื้นกว่าสายฟ้าจะมาเนี่ยก็นานพอตัวเลยใช่ไหม กว่ามันจะวิ่งเข้าไปหา fight เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เขาก็จะ cancel animation ด้วยการแฟดคือมันแล้วแต่ตัวด้วยนะว่าบางตัวเนี่ย cancel animation ด้วยการอะไร บางตัว cancel animation ด้วยการใช้สกิลของตัวเอง บางตัว cancel animation ด้วยการแฟดบางตัว cancel animation ด้วยการใช้พวก Tiamat ไอ Tiamat เนี่ย อันนี้ก็ยอดฮิตเหมือนกัน หลาย ๆ ตัวเลย cancel animation การตีด้วยการใช้ Tiamat ตีอยู่กด Tiamat เพื่อการ reset แล้วก็ใช้การตีอีกทีหนึ่ง การ cancel animation เนี่ยมันจะมีประโยชน์มากต่อกับการที่เราเล่นแชมเปี้ยนที่ต้องใช้ Conqueror เนาะ อย่างสมมุติว่า Conqueror เราต้องตี ห้า ครั้งใช่ไหม การที่เรา cancel animation เนี่ยอาจจะทำให้เราใช้เวลาน้อยลงเพื่อในการเก็บ stack Conqueror ทำให้เราอาจจะสวนมันได้เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการ cancel animation ที่ผู้พัฒนาเขาใส่เอาไว้เนี่ยมันไม่ถือเป็นการโกงนะ มันถือเป็นเทคนิคเล็กๆ อย่างหนึ่งที่ทุกคนสามารถทำได้ ก็สำหรับรายการสาระ L ใน อี พี นี้ก็คงมีแค่นี้แหละเนาะ เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่สั้นมากๆ สั้นกว่า สอง คลิปที่แล้วอีก ก็อยากให้ทุกคนลองไปศึกษาดูนะว่าตัวไหน cancel animation ยังไง อย่างที่ผมบอกก็จะมีการ cancel ด้วย flash cancel ด้วยสกิลของมันเอง แล้วก็ cancel ด้วย Tiamat เนาะ ก็ถ้าฝึกใช้ดีๆ ก็อาจจะสวนหลายๆ อย่างได้เลยเนาะ ก็สำหรับวันนี้ไม่มีแล้วผม ขอให้ทุกคนเล่น L อย่างสนุกสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
だけを見てて Baby go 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 一 go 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 このアンビバレスな味覚 Ready go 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 いちご go go 気づかないふりをしないで。